สวัสดีครับผมบีเบสครับ วันนี้เราจะไปผจญภัยในเกม Super Cow กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพาท่านไปเที่ยวชมกับด่านต่างๆของเกม Super Cow กันนะคะไม่จะบอกว่ามันขนาดไหนไปเล่นกันเลยฮะ อ้าวกดไปเลย เริ่มต้น
ดอนสอง
นะคะ ทำไมไม่ดูด่านแรกฮะ
ดอนสองไหน
เราด่านสองเหรอ ด่านสองอะนะ ด่านแรกเราเก็บเหรียญมาแล้วนะคะ เราโดดเก็บเหรียญมา เห็นราวตากผ้าก็ต้องเก็บเหรียญก่อนนะจ๊ะ อ้าว คราวนี้นะคะ เรากระโดดขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็เหยียบหอยนะคะ
แต่
เก็บไป การเหยียบหอยก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ กระโดดกั้มเลยครั้งเดียวนะคะ เรียบร้อยเลย
เงี้ยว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 
นี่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  อันนี้ก็แค่กระโดด แล้วดอกไม้ก็จะบานขึ้นนะ ตอนนี้ไต่ขึ้นไปยังเสานะคะ โอ้ กระโดด เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ถังกระโดดเหยียบถังด้วยนะจ๊ะ โอ้ยเราได้เหรียญเยอะแยะเลย
มีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำด้วยเหรอครับ โอ้โห
อันนี้มีสปริง
อ๋อ ตรงนี้มีสปริงนะคะ สปริง สปริงกระโดดเด้งดึงไปนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้กระโดดหลังคานะ ขึ้นหลังคาได้เลย กระโดดหลังคาเลย อืด เก็บเหรียญมา ว่าหลังคานั้นมีเหรียญมากเลยนะ มีมะเขือเทศ ไปแล้วก็โดดเก็บเหรียญได้นะ เหยียบหอยอะ โดดครั้งเดียวเหยียบแล้วหอยก็ร่วงไปเลยนะคะ แต่เราอย่าชนหอยนะ เหยียบหอยอ่ะ โอ้โห หอยทากมีเยอะแยะเลยนะ ข้างในหอยทากเหยียบเลย เห็นไหม อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ เก็บเหรียญก่อนแล้วค่อย โอ้โห level complete แล้วนะ มาดูคะแนนที่เราได้กันนะคะ เราอยู่อันดับไหนในเกมของเรานะคะ คะแนนที่เราได้ทั้งหมดนะคะ จากด่านหนึ่งกับด่านสองรวมแล้วสามหมื่น สามพันสามร้อยอ่ะ นึกว่าสามหมื่นโอ้โหโทษดีใจ อ้าว เดี๋ยวเราจะไปที่ เลเวลต่อไปเลย
ตา เดี๋ยวสามแล้ว
โอ้ยไปเลเวลสามแล้วนะคะ อยู่ที่ใกล้เข้าไปกับด่านบัวแล้ว
ไม่ใช่ว่ามันแค่แกะ
แกะอ๋อ เป็นแกะแล้วคะกระโดดขึ้นไป
ใช่
ตอนนี้โอ้ด่านสามนี่มีลิฟต์ลงด้วยนะคะ เก็บเหรียญได้สบายมากเลย โดดลงลิฟต์นะ โอ้โห แล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไปด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวพอเหยียบหอยก่อนนะ
แต่
โอ้เก็บเหรียญได้อะได้ได้เยอะแล้วเอามีสปริงขึ้นนะ นอกจากลิฟต์แล้วมีสปริงโดดขึ้นไปในภูเขาได้นะคะ โอ้โห ได้ทั้งหัวใจด้วย คราวนี้ไม่มีที่ไปต้องถอยกลับอย่างเดียวนะคะ
อ่า
อ้าวถอยกลับนะคะ ถอยกลับ โอ้ยไปข้างหน้า
อันนี้มันยังว่าน้ำ
โอ้ยว่ายน้ำเป็นใช่ไหมเนี่ย เหยียบหอยอะนะ โอ้ยต้องฆ่าหอยก่อนนะครับ
อ้าวยังข้าว
ไม่ฆ่าแล้ว เหยียบหอยน่ะ โอ้โห เหยียบไม่โดนโดนกิ่งไว้โอ้ย
อื
ในที่สุดเราก็เก็บเหรียญนะคะเก็บเหรียญกัน
อือหือ
เก็บเหรียญกันโอ้ยมีหอยทุกที่เลยนะ ปึ้ง โอ้ยเอาปีนขึ้นไปภูเขาได้ไงเนี่ยปีนขึ้นไป อ่าปีนขึ้นไปแล้วฮะโอ้โหเขาบอกว่าต้องกินนมฮะจะได้โตโตขึ้นนะ
เขาว่าให้เอาวัว ใช่
โตขึ้นอย่างเนี่ย เออเออเออโดนนะโดนโดน โอ้ย
เอาอาบน้ำกว่า
ล่วงลงมาทำไมเนี่ยอาบน้ำทำไมโอ้โหให้อาบน้ำก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อเก็บได้หัวใจแล้วกระโดดขึ้นไปเก็บเหรียญอีกรอบนะเหยียบหอยโอ้โหเหยียบอะ
ปีอะ
แล้วเขาก็ชี้กลับมาด่านนี้ฮะเก็บเหรียญฮะเอ้ย เดี๋ยวมุดเข้าป่าไปนี่เหยียบหอยกันฮะโอ้โห
อือหือ
เก็บ เหยียบหอยอีกรอบนึงฮะโอ้ยหอยเยอะมากเลยฮะ อันนี้เราก็จะปีนขึ้นไปในลิฟต์นะฮะ แล้วก็เหยียบหอยอีกรอบนึงนะเก็บเหรียญโอ้โหเหยียบแล้วก็สบายเลย โอ้ยในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะคะเลเวลที่สองโหสุดยอดมากเลยนะคะสบายบูเลย เรามาดูคะแนนที่เราได้นะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะจากด่านหนึ่งด่านสองด่านสามรวมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ห้าพันสี่ร้อย ยี่สิบ ครับสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเดี๋ยวเราไปด่านสามกันในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะวันนี้สวัสดีครับ